สวัสดีครับ คลิปนี้ช่องมูเตลูจะมาหมู่พิธีปลุกเสก สิงห์เทพนิมิตสิงห์เทพนิมิตนะครับ ของวัดตะเคียนที่จะออกในเทศกาล กฐินปีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับ พี่วันใจและสะพานแปะนะครับ
บัณฑิตกิตติมศักดิ์จากมจร ให้ด็อกเตอร์ให้ด็อกเตอร์
เริ่มครับพี่วันใจ
เมื่อสองวันนี้
ท่านผู้ชมครับวันนี้ ผมมาอยู่ที่ วัดตะเคียนนะครับเพราะวัดตะเคียนเนี่ยมีการ สร้างเสือ สร้างสิงห์เขาเรียกสิงห์รุ่นแรกของหลวงปู่แย้ม ซึ่งเป็นสิงห์ที่ ในนิมิตจึงตั้งชื่อว่าสิงห์นิมิตมหาสิทธิโชคเศรษฐี
ครับ
เพราะฉะนั้นสิงห์รุ่นนี้ก็จะเอาไว้แจกงานกฐินนั่นแหละนะครับปีนี้เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ทางวัดตะเคียนได้อาราธนาพระคุณเจ้าหลวงพ่อแปะณวัด สว่างอารมณ์ หรือวัดแคแถวมานั่งปรกอธิษฐานจิตนะครับเพราะฉะนั้นหลวงพ่อแปะนี่ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงท่านเป็นศิษย์ หลายอาจารย์ไม่ว่าหลวงปู่โต๊ะท่านก็ไปเป็นศิษย์มานะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำก็ไปร่ำเรียนมานะหรือเป็นหลวงพ่อท่านคลิ้ง นะ วัด ถลุงทองหลวงพ่อไป ศึกษาเราเรียนมาเพราะฉะนั้นในวันนี้หลวงพ่อได้มานั่ง เมตตานั่งปลุกเสกให้เป็นพิเศษนะครับเพราะฉะนั้นก็คงจะเป็น
ไม่เปิดตัวนู้น เปิดตัวนู้นปิดตัวนี้
สิ่งที่มีคุณภาพที่มีอานุภาพที่ศักดิ์สิทธิ์อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่
มีกี่เนื้อครับพี่วันชัย มีกี่เนื้อ
รีโมทอยู่
มีกี่เนื้อ
ทั้งหมดสิงห์ที่จัดสร้างทั้งหมดก็มีเนื้อนวโลหะเนื้ออัลปาก้า เนื้อ ทองแดงและทองเหลืองนะครับสี่เนื้อด้วยกันสำหรับให้พี่น้องประชาชนที่จะมาทอดกฐินปีนี้ 2468ในของวัดตะเคียนเนี่ยได้ เป็นของที่ระลึกไปนะหลวงพ่อก็จะมอบให้
กฐินวันที่เท่าไหร่พี่วันชัย
วันที่ 11 เดือน 11 นะครับ2568เนี่ยนะครับ
สิงหากันยา
ครับประมาณนั้นแหละ
ตุลา
วันที่ 11 เดือน 11
ครับ
นะครับเดือน
10 11 11 11 11อาจารย์
นี่นะครับ
ตุลาเดือน 10
ครับ เดี๋ยวก็ใครอยากได้ก็มาร่วมบุญ
ครับ
นี่นะครับเริ่มบุญหลังจากพิธีปลุกเสก
ครับ
พรุ่งนี้มีใครมาปลุกเสกครับ
ในวันต่อไปนะครับเป็น สามทั้งหมดเนี่ยจะปลุกเสก3รูปด้วยกัน รูปแรกก็นะครับหลวงพระอาจารย์แดงวัดป้อมรามันที่อยุธยา วันนี้นะครับเป็นรูปที่สองก็คือหลวงพ่อพระอาจารย์แป๊ะหรือพระธรรมยุทธ์นะครับพระธรรมยุทธ์เนี่ยวัดสว่างอารมณ์วัดแคแถวนครปฐมพรุ่งนี้ก็จะเป็นหรือวันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นท่านพระมหาสุรศักดิ์เจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงครามจะได้เมตตามานั่งปลุกอธิษฐานจิตนะครับเป็น รูปสุดท้ายนะครับปลุกเสกเดียวทั้ง3วันเลยครับ
ขอบคุณมากครับพี่วันชัยครับ
เรื่อยๆเข้าไปเรื่อย มึงขึ้นนอนข้าง
เคารพ
ผมมาตามสบาย อ้าวเฮ้ยที่ทำไมได้จุดนี่
จุดเทียนทั้งหมด
เออ ไหน
นี่มันทำเป็นของเล่นนี่เป็นขาหัก
อะไร
อ๋อ
แย้มผู้แย้ม
ใช่ก็หลวงพ่อเลย
ที่ไหน
ช้างพ่อ
อ๋อว่าไอ้
ตี
ตี
เป็นไงไม่รู้เป็นไงบ้างไม่รู้
ไม่รู้ครับผมก็ไม่ได้นะ
เลยตอนหลังๆแล้วเขาเจอแก อยู่แค่ ผมก็ตีแต่ลืมชื่อ
พ่อไหมพ่อ
ลุงดูฮะ
เออดูที่ดูแล้วไม่เป็นไรเป็นปมก็ไม่เป็นไรเป็นปม
นั่งให้เรียบร้อย
ตี
สวยงาม
เป็นไงบ้างไม่รู้ก็ตี
เราก็ไม่เข้าเลยนะ
นะ งอกแงกงอกแงกแก
ไม่ไหวแล้วครับตอนนี้
เนาะ
เดินไม่ไหวแล้ว
เริ่ม ลูกน้องยึดแล้วมั้งนั้นใครอ่ะ
นั่นหลานนะอาจารย์ออสหลาน
ลูกน้องยึด
อาจารย์ออสครับ
ลูกน้องยึดกันแล้ว
ออสหูช้าง
แต่ไม่กล้ายึดอาจารย์แล้วครับ
เพียบ
เอาน้ำด้วย
Rolling. No rolling.
ครับ ครับ ไม่เป็นไร
มะอาอุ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  เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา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 เมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขาพุทโธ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  เมตตาเมตตาเมตตาอิทธิวิธิเมตตาเมตตาอิทธิวิธิเมตตาเมตตาอิทธิวิธิเมตตาเมตตาเมตตาอิทธิวิธิ ปฏิทิ ถุงลูกใส่ที่ให้ถวายหลวงพ่อไป
ได้ไปเอาถุงมา
นะเปิดโมเปิดทุกเปิดทาเปิดยะเปิดเปิดนะโมพุทธายะเปิดด้วยธาตุทั้งสี่เปิดด้วยขันธ์ทั้งห้าเปิดทวารทั้งเก้าเปิดอาการ32ประการเปิดมงคล38ประการเปิดกายเปิดจิตเปิดใจเปิดโชคเปิดลาภเปิดเงินเปิดทอง เปิดแสงสว่างเปิดพระบารมีด้วยญาณบารมีของปู่แย้ม จงมาประสิทธิประสิทธิประสิทธิอิทธิฤทธิประสิทธิอิทธิฤทธิประสิทธิอิทธิอิทธิประสิทธิอิทธิอิทธิประสิทธิประสิทธิ ประทานพร
เอาถุงมาเดี๋ยวใส่ถุงถวาย โอ้ เนี่ยกำไรที่มาเกิด
โอ้
แล้วที่หลวงพ่อไม่ว่าง
ผ่านเดี๋ยวโยมประเคนท่านเลย
เอา สา ธุ ประเคนตกใจเลย
น้ำมัน
ประเคนก็ตกใจเหมือนเอาประเคนมาประเคน
ถวาย
คำว่าประเคนเนี่ยฟังแล้วมัน คำว่าประเคนมันฟังแล้วมันตกใจ เอาน้ำมา
เอาแจกแล้วพ่อแจก
เอา
เอาหมดเลยเดี๋ยวหมดแล้วช้าอดนะ
ถวาย
นี่
ถวาย
เอารับเข้าไปเข้าไป
หลวงพ่อผมไม่มีหมดลงมา
คำว่าประเคนเนี่ยมันผวาเลยนะ
ถวาย
ตะกรุดพร้อมใช้
ยัง
ผมว่า
ของดีไม่ได้เลยรุ่นนี้มีประสบการณ์นะพี่
เขาเรียกว่า
โอ้โห
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยเล่นประคำเมื่อกี้ยังคล้องคอยอยู่เลย โอ้โห มีเท่าไหร่แจกหมด
โอ้โหโชคดีโชคดี
นี่นะครับตะกรุดพร้อมใช้ ตอนนี้ให้ฟรีอีกหน่อยดอกเป็นล้าน
อะไรนะอ๋อ
รุ่นนี้รถคว่ำได้ประสบการณ์
ประสบการณ์ดี
ต้องรอตายนะ เราอยู่ยังไม่ได้ตาย
โอ้
คนตาย
ป่วยจะให้ป่วย
มันถ่ายอยู่มันทำยั่ว
ยั่วกูผม
คนตัดแล้วไม่ได้ถ่ายแล้ว โอ้เมื่อวานจะแดงมา
หมด
จะแดง
เข้าไปนี่เข้าไป
กลับตั้งทุ่ม
หน่อยที่
แบมือเข้าไปเลยแบมือเข้าไปเลย
เอามีเลี่ยมด้วย
เลี่ยมตลอดแหละพ่อให้เลี่ยมตลอด
ก็ถ่ายอยู่นั่น
ติด
โอ้จะสักไปไหนนะ